หลายคนเชื่อว่า คนมีบุญต้องรวย ต้องโชคดี ต้องมีชีวิตที่ราบรื่น แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้ากลับตรัสไว้ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง คนมีบุญที่แท้จริง คือผู้หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่ผู้ที่มีทุกอย่างครบ แต่เป็นผู้ที่แม้ไม่มีอะไรเลย ใจก็ยังสงบ ลองนึกถึงตอนที่เรานั่งอยู่เงียบๆกลางคืนหนึ่ง ไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงลมหายใจของเราเอง ในช่วงเวลานั้น ถ้าใจเรารู้สึกสบายโดยไม่มีเหตุผลใดๆ ไม่ต้องมีโทรศัพท์ ไม่ต้องมีคนรัก ไม่ต้องมีใครชื่นชม แค่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วรู้สึกว่า เท่านี้ก็ดีแล้ว นั่นแหละคือแววของคนมีบุญที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ พระองค์ไม่ได้ชี้ให้เราหาบุญในสิ่งภายนอก แต่ให้เรามองเห็นบุญในความสงบของใจตัวเอง แล้ววันนี้เราจะพูดถึง ห้า สัญญาณของคนมีบุญแท้ ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้เลยว่าตัวเองมีสิ่งนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ไม่เคยเห็นมันชัดเจน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า บุญในทางพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นพลังของจิตที่เบาสะอาดและสว่าง บุญไม่ได้เกิดจากการทำดีเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรู้ตัวที่ทำให้เราหลุดจากวงจรแห่งอารมณ์ คนมีบุญไม่จำเป็นต้องสวดมนต์เก่ง นั่งสมาธินาน หรือทำบุญทุกวัน แต่เป็นคนที่เข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง เข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่ได้ แต่มาจากการรู้คุณค่าของสิ่งที่มี สัญญาณแรกของคนมีบุญคือ ใจไม่หวั่นไหวในความเปลี่ยนแปลง โลกเปลี่ยนทุกวัน บางวันเรายิ้ม บางวันเราร้องไห้ บางวันคนรักเราพูด บางวันเขาอาจไม่พูดด้วย แต่คนมีบุญจะรู้ว่า ทุกอย่างเป็นเพียงคลื่นที่มากระทบผิวน้ำของใจ พอคลื่นสงบ น้ำก็กลับใสเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดคือ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ทุกข์ ลาภ เสื่อมลาภ ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข ทุกข์ คนมีบุญไม่ใช่คนที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ แต่เป็นคนที่รู้เท่าทันมัน เมื่อถูกชม เขาไม่หลง เมื่อถูกด่า เขาไม่ทุกข์ เขารู้ว่าทุกคำพูด ทุกเหตุการณ์ เป็นแค่บททดสอบของใจ ฉันเคยได้ยินครูบาอาจารย์รูปหนึ่งพูดว่า คนที่ใจไม่สั่นแม้ในวันที่ลมแรง คือผู้มีบุญ ประโยคนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก เพราะในวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ใจเรากลับนิ่งเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะรู้ทัน สัญญาณที่สองของคนมีบุญคือ เห็นทุกข์เป็นครู ในขณะที่คนทั่วไปหนีทุกข์ คนมีบุญกลับหันหน้าเข้าหามัน เพราะเขารู้ว่า ทุกข์คือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด ไม่มีครูคนไหนสอนให้เราเข้าใจชีวิตได้เท่ากับความผิดหวังหรือความสูญเสีย เมื่อเขาเจ็บ เขาไม่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง เพียงเท่านี้ใจเขาก็พ้นจากวงจรเดิมที่เคยวนซ้ำ ทุกข์ไม่สามารถทำร้ายคนที่เข้าใจมันได้ เพราะความเข้าใจ คือการดับเชื้อแห่งความยึดถือ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมบทว่า ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม หมายความว่า ถ้าเรากล้ามองทุกข์ตรงๆ เราจะเริ่มเห็นหนทางแห่งการหลุดพ้น สัญญาณที่สามของคนมีบุญคือ ไม่ตัดสินผู้อื่น เขาอาจเห็นความผิดพลาดของคนอื่น แต่ไม่รีบตัดสิน เพราะรู้ว่าทุกคนต่างมีกรรมของตัวเอง บางคนอยู่ในช่วงแห่งการชดใช้ บางคนอยู่ในช่วงแห่งการเติบโต คนมีบุญเข้าใจว่า การตัดสินคนอื่นคือการสร้างภาระทางใจ ทุกครั้งที่เราวิจารณ์หรือโกรธใคร ใจเราก็แบกพลังลบไว้โดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะมองเขาด้วยเมตตา ใจเราจะเบาลง และนั่นก็คือบุญในรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นทันที ฉันเคยได้ยินพระอาจารย์พูดว่า ทุกครั้งที่เราให้อภัย คือเรากำลังสะสมบุญโดยไม่ต้องใส่บาตร มันเป็นบุญที่เกิดจากการปล่อยวาง ไม่ใช่บุญที่ต้องใช้เงินซื้อ สัญญาณที่สี่ของคนมีบุญคือ ใจสงบแม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เพราะเขารู้ว่า ความเข้าใจจากผู้อื่นไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับการมีความสุข ในโลกที่คนเราวัดค่ากันด้วยยอดไลค์หรือเสียงชื่นชม คนมีบุญไม่ต้องการสิ่งนั้นเพื่อยืนยันตัวเอง เขายังยิ้มได้แม้ไม่มีใครเห็น เพราะความสุขของเขามาจากภายใน และสุดท้าย สัญญาณที่ห้าคือ ใจรู้จักพอ ไม่ใช่พอเพราะจำใจ แต่พอเพราะเข้าใจ รู้ว่าทุกสิ่งที่มีอยู่แล้ว ล้วนพอเพียงสำหรับการมีชีวิตที่มีค่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สันโดษเป็นทรัพย์อันประเสริฐ หมายความว่า คนที่พอใจในสิ่งที่มี ไม่ต้องรออะไรอีก ก็เหมือนกับคนที่มีสมบัติครบแล้ว ไม่ต้องห่วงว่า อนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะปัจจุบันก็ดีอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้คือห้าสัญญาณของคนมีบุญแท้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ไม่ใช่บุญที่มองเห็นด้วยตา แต่เป็นบุญที่รับรู้ได้ด้วยใจ และเมื่อเราเริ่มฝึกเห็นมันในตัวเอง เราจะเริ่มเข้าใจว่า การหลุดพ้นไม่ใช่จุดหมาย แต่การเดินอย่างรู้ตัวในทุกก้าว สิ่งที่ฉันอยากฝากในช่วงนี้คือ อย่าพยายามหาว่าตัวเองมีบุญหรือไม่ แต่ให้หาว่าทุกวันเราทำให้ใจใสขึ้นไหม เพราะเมื่อใจใส บุญก็จะฉายแสงออกมาเองโดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้เลยค่ะ
ฉันอยากชวนคุณลองหลับตา แล้วนึกถึงใครสักคนในชีวิต บางทีอาจเป็นคนที่คุณเคยเจ็บปวดจากเขา หรืออาจเป็นคนที่คุณเคยให้ทุกอย่าง แต่เขากลับจากไปโดยไม่เหลียวกลับมา ถ้าคุณนึกถึงแล้ว ยังมีบางสิ่งในใจที่เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งที่ยังหนักอยู่ นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีบุญ แต่เพราะคุณกำลังเรียนรู้บทสุดท้ายของบุญ นั่นคือการปล่อย มีหญิงคนหนึ่งชื่อว่าเดือน เธอเป็นคนใจดี อดทน และเชื่อในเรื่องบุญกรรมมาก ทั้งชีวิตเธอทำงาน ส่งลูกเรียน ทำบุญทุกวันพระ ไม่เคยเบียดเบียนใคร แต่สุดท้ายลูกชายคนเดียว กลับติดยา ถูกจับเข้าคุก โลกทั้งใบของเดือนพังลงในพริบตา เธอร้องไห้ทั้งคืน เธอถามตัวเองว่า ทำไมคนทำดีต้องเจอแบบนี้ ฉันไม่มีบุญหรือ หลายปีผ่านไป เดือนเล่าว่า คืนหนึ่งเธอนั่งร้องไห้หน้าหิ้งพระ เหมือนทุกครั้งที่หมดหนทาง เธอหลับไปทั้งน้ำตา แต่ในความฝัน เธอเห็นหลวงพ่อที่เธอนับถือมาเยือนยิ้มอยู่ ท่านพูดเพียงสั้นๆว่า โยมมีบุญมากแล้ว แต่โยมยังไม่รู้จักใช้บุญนั้นให้ถูกทาง พอตื่นขึ้นมา เธอนิ่งอยู่นาน แล้วเข้าใจบางอย่าง บุญไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยให้เราไม่เจอปัญหา แต่คือสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่กับปัญหาได้ โดยไม่ทุกข์ เธอเริ่มกลับมานั่งสมาธิทุกวัน ไม่ได้ขอให้ลูกกลับมา แต่ขอให้ใจตัวเองสงบ พอเธอไม่ร้องไห้ ไม่ฟูมฟาย ไม่บ่นโทษกรรม ลูกกลับโทรมาขอโทษ ตอนนั้นเอง เดือนเข้าใจว่า นี่คืออานิสงส์ของการปล่อยวาง บุญที่แท้จริง คือพลังที่เปลี่ยนจากข้างใน ไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากภายนอก บางทีเราก็คิดว่าบุญต้องมาพร้อมความสุข แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าบุญคือความบริสุทธิ์ของจิต เมื่อใจสะอาด แม้เหตุการณ์จะยังไม่เปลี่ยน แต่เราจะเห็นทางออก เหมือนผืนน้ำที่ขุ่นมานาน พอหยุดกวนน้ำ มันก็เริ่มใสเอง อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเล่า เป็นเรื่องของชายหนุ่มชื่อว่าภู ภูเคยเป็นคนใจร้อน โกรธง่าย และไม่เชื่อเรื่องบุญบาป วันหนึ่ง เขาขับรถกลับบ้านหลังจากทะเลาะกับแม่ ในใจเต็มไปด้วยความเกลียด เขาเร่งรถโดยไม่รู้ว่ากำลังจะชนกับใคร แต่ก่อนรถจะถึงโค้ง เขาเห็นพระเดินบิณฑบาตอยู่ข้างทาง เขาชะลอทันที แล้วหยุดรถ ตอนนั้น พระท่านเงยหน้ามายิ้มให้ สายตาของท่านนิ่งมาก สงบเหมือนทะเลในยามเช้า ภูเล่าว่า แค่เห็นแววตานั้น ใจที่ร้อนรุ่มเหมือนมีไฟ ก็เย็นลงเฉยๆ เขาเหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากความหลงที่แบกไว้หลายปี วันนั้น เขากลับบ้าน ไปกราบแม่โดยไม่พูดอะไร ต่อมาเขาบวชสามเดือน และบอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่า บุญมันอยู่ตรงที่ใจยอมอ่อน ไม่ใช่การถือศีลเก่ง หรือการทำบุญมาก แต่คือการหยุดโทษคนอื่นได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า คนมีบุญจริง ไม่ใช่คนที่ไม่เจอความทุกข์ แต่คือคนที่เห็นทุกข์แล้วไม่กลัวมัน เขาไม่หนี แต่เขาเข้าใจว่า ทุกข์คือครู ทุกครั้งที่ใจเราเปิดรับทุกข์ด้วยความเข้าใจ ทุกข์นั้นก็เปลี่ยนเป็นธรรมะ และนั่นคือบุญที่ละเอียดที่สุด ฉันเองเคยมีช่วงหนึ่งที่ต้องอยู่คนเดียว เหมือนทั้งโลกหายไปหมด ไม่มีใครเข้าใจ แต่วันหนึ่ง ขณะนั่งมองฝนตก เสียงหยดนั้นกระทบหลังคาทำให้ใจสงบอย่างประหลาด ตอนนั้นเข้าใจเลยว่า ความสงบไม่จำเป็นต้องมีที่มา บางทีบุญอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำเพิ่ม แต่คือสิ่งที่เราหยุดทำ หยุดโกรธ หยุดอยาก หยุดเปรียบเทียบ เพียงเท่านี้ ใจก็เริ่มพ้นจากพันธนาการที่มัดไว้ และนี่คือหัวใจของการหลุดพ้นที่พระองค์สอนคือ รู้ แล้ววาง ไม่ต้องหนี ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง แค่รู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป
เมื่อเรายอมรับสัจธรรมข้อนี้ได้จริงๆ เราจะไม่ทุกข์อีกเลย ในพระไตรปิฎกมีตอนหนึ่งกล่าวถึงพระอานนท์ ท่านเคยถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมบางคนมีชีวิตเรียบง่าย แต่ดูสุขสงบมาก ในขณะที่บางคนมีทุกอย่าง แต่ยังร้องไห้ พระองค์ตอบเพียงว่า ผู้ที่เห็นอนิจจัง ย่อมมีความสุขในทุกสภาพ คำตอบนั้นเรียบง่ายจนหลายคนมองข้าม แต่แท้จริงแล้วคือกุญแจของคนมีบุญ เพราะเมื่อใจเรารู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนได้ เราก็ไม่ยึด ไม่แบก และไม่กลัวจะเสียมันไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ความสูญเสีย แต่มันคือการไม่ยอมรับว่าทุกอย่างต้องสูญ เพราะถ้าเรายอมรับได้ตั้งแต่ต้น ใจก็จะไม่คังตอนจบ และนี่คือบทเรียนที่อยากฝากไว้ในตอนสุดท้าย คนมีบุญจริง คือคนที่เข้าใจชีวิตโดยไม่ต้องอธิบาย เขาไม่ต้องพูดว่า ฉันดี แต่ความดีของเขาแผ่รัศมีออกมาโดยไม่ต้องบอกใคร เหมือนดอกไม้ที่บานในป่า แม้ไม่มีใครเห็น กลิ่นหอมก็ยังอยู่ ในวันที่คุณเหนื่อย ท้อ หรือรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหลบจากโลก แต่สอนให้เราเข้าใจโลกโดยไม่ทุกข์กับมัน เพราะโลกภายนอกจะเปลี่ยนเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญ ถ้าใจเรานิ่ง และเข้าใจ บุญแท้จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่คือสิ่งที่คุณสร้างได้เดี๋ยวนี้ ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ ทุกครั้งที่คุณให้อภัย ทุกครั้งที่คุณเข้าใจแทนที่จะตัดสิน นั่นคือคุณกำลังหลุดพ้นไปทีละนิด โดยไม่รู้ตัว ขอให้คุณลองสังเกตตัวเองในคืนนี้ ถ้าใจคุณสงบขึ้น แม้เพียงนิด รู้สึกอ่อนโยนขึ้นต่อคนที่เคยทำร้ายคุณ หรือแค่รู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่มีอยู่ในชีวิต ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณมีบุญมากแล้ว บุญนั้นกำลังคุ้มครองคุณอยู่ ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากฟ้า เพราะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในใจคุณแล้ว ในตอนจบนี้ อยากฝากประโยคหนึ่ง ไว้เตือนใจคือ คนมีบุญไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่มีใจที่สมบูรณ์ ถ้าคุณเข้าใจประโยคนี้ได้จริงๆ ชีวิตทั้งชีวิตจะเปลี่ยนไปเลย คืนนี้ ก่อนนอน ลองหลับตา แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า ขอให้ใจฉันเบา ขอให้ฉันให้อภัย ขอให้ฉันรักตัวเองอย่างที่เป็น แล้วคุณจะรู้ว่า ความสงบไม่เคยหายไปไหนเลย มันอยู่ในใจคุณมาตลอด เพียงแต่วันนี้คุณเพิ่งมองเห็นมันชัดขึ้นเท่านั้นเอง